โอ้โหบรรยากาศดี ยุงไม่มีเลย
อ๋อยุงไม่มีเลยใช่ไหม
อารมณ์อารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือน
อืม
พูลวิลล่า
เหมือนอะไรนะ อะไรนะเพชรในตมไม่คิดว่าจะมีตรงนี้
<laughs> เออ
หรอเออ
ใช่ไม่คิดไม่คิดเลยครับ
มีที่เดียวนะมีสระว่ายน้ำที่เนี่ย
ใช่
เออ
วันนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาเที่ยวพัก ลูกค้าว่าเป็นยังไงบ้างคะที่มาเที่ยวที่นี่คะ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ มาถึงเนี่ยโหดูสระว่ายน้ำใสแจ๋วเลยครับ แนะนำให้มาครับ มามาเยอะๆครับ มาเยอะโอ้ดูที่พักดิโห
ราคาถูก
โคตรดีครับ ผมไปว่ายน้ำก่อนนะครับ ก็ร้อนรองเท้าปักเสียบก้อนปัก
นี่นะคะ
เลยปะ
บรรยากาศ
ไอ้มอสมึงก็คนอีสานนะเนี่ย
ก็วัยรุ่นนะคะเขาก็จะมาเที่ยวกัน
ไอ้เหี้ยพูดแจ้วเลยตะกี้
อะไรเขาเป็นคนที่ราบสูง คนที่คนที่ราบสูง
ชอบไหมคะมาเที่ยวที่นี่กัน
ได้ครับโอ้โหบรรยากาศดี ยุงไม่มีเลย
อ๋อยุงไม่มีเลยใช่ไหม
อารมณ์อารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือน
อืม
พูลวิลล่า
เหมือนอะไรนะ อะไรนะเพชรในตมไม่คิดว่าจะมีตรงนี้
<laughs> เออ
หรอเออ
ใช่ไม่คิดไม่คิดเลยครับ
มีที่เดียวนะมีสระว่ายน้ำที่เนี่ย
ใช่
เออ
เห็นสระว่ายน้ำนี่เซอร์ไพรส์
แถวแถวนี้ไม่มีใครเปิดใช่
เซอร์ไพรส์
ถ้าถ้าไอ้มอสได้เปิดไอโกด้าไออะไรนะ
อโกด้า
อากาด้า
อาโกด้าก็ไม่เจอเนี่ย
เออ ก็ไปแนะนำฝากไปแนะนำเพื่อนๆมาด้วยนะ
ถ่าย
ได้ครับได้ครับ
คะใครที่มาเที่ยวแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็
ไม่ค่ะเตะบอลแถวนี้บ่อย
เข้ามาในช่องทาง Sunan Channel ด้วยนะคะ
ใช่ ครับ
สิบสามสิบสองสิบสาม
ไม่ถึง
ไปเรื่อยๆเลย
แล้วไปเรื่อยๆก็ใช่ถ้าแบบแล้วแบบเรือขับนะประมาณนั้นอ่ะ
เออ ว่าผมขับไปเรื่อยๆผมไม่ได้รีบนะ
อืม เออ
อย่างเมื่อเช้ามาก็สี่ชั่วโมง
โอ้โห พอเปลี่ยนเปลี่ยนคอยคนละโลก
นี่บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ เราก็ มีลูกค้ามาพัก แล้วก็มี car park ให้ จอดรถพร้อมเลยนะคะ ก็เพียงพอสำหรับลูกค้านะคะ ให้มาเป็นสิบห้องของเราก็เพียงพอเลยนะคะนี่ก็ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากด้วยนะคะ จอดรถได้เป็นสิบกว่าคันเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ เราก็ติดไฟเข้าไว้ สวยงามนะคะ นี่ก็รถลูกค้าจอดได้ทุกที่เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มีทั้ง car park บรรยากาศ ตอนนี้ลูกค้าก็ทยอยเช็คเอาท์นะคะ เราดูนะคะ นี่เป็นทีมฟุตบอลนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลง ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ
ถ่ายวิดีโออะไรบ้าง
อ่า นั่นก็ถ่ายนักฟุตบอลนะคะ ทีม
เจี๊ยบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
ทีมอะไรคะ
บิ๊กแจ็คแอนด์ซักเซสครับ
Big Jet and Success นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ทุกท่านเข้าไปชมดูด้วยนะคะ ติดตามทีมฟุตบอลทีมนี้ด้วยนะคะ นี่ก็มาพักที่รีสอร์ทสุนันท์บ้านพักริมคลองนะคะเป็นไงบ้างคะมาพักเมื่อคืนนี้
เชียร์ผมที่ร้านสักด้วยนะครับวันนี้
อะไรนะคะ
มาเชียร์ผมที่ร้านสักด้วยนะครับ
เขาลงพรุ่งเขาลงพรุ่งนี้
อ๋อไปเชียร์ที่ที่ร้านสัก
เขาลงคลิปพรุ่งนี้
ยังไงก็ฝากมา พักอีกนะคะ
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ